สวัสดีเพื่อนช่างทั้งหลาย วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง แนวทางการติดตั้งอุปกรณ์ สำหรับ หลายๆท่านที่ทำ ก็ผมเองก็ไม่ได้เก่งนะ แต่เพียงแค่ว่าแสดงทัศนคติมุมมอง ไอ้ตัวนี้คือ มาร์กไว้คือสายไฟบวก ไอ้ตัวนี้มีขีดดำคือสายไฟลบ ไอ้ตัวนี้ก็คือสายสวิตช์ <coughs> คือจุดตรงนี้หลายๆท่าน หรือว่าหม้อตลาดจะชอบทำมา ก็คือ สายไฟ ไอ้ตัวนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์ สองเก้าห้าห้า สายไฟลงโครงก็คือสายไฟลบ อันนี้ สายไฟที่เข้าหม้อแปลงก็คือสายไฟบวกก็จะมาเข้านี่ อันนี้ไอ้จุดตรงนี้แหละ ที่ทำให้เครื่องทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำไมถึงค่อยบอกว่าทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อย่างเช่น อ่า ฝั่งนี้ยาวประมาณ สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ เซน ไอ้ฝั่งนี้ยาวประมาณเมตรกว่า เนี่ย ฝั่งสายสวิตช์นี่ยาวประมาณเมตรกว่า คือไฟลบอ่ะ มันจะลงโครงลงมา ตอนนี้ไอ้ไฟบวกเนี่ยมันจะวิ่งวน วนไปกับสายสวิตช์เนี่ย วิ่งวนไป พอเรากดสวิตช์ปั๊บมันก็จะตีกลับเข้ามา แล้วเข้ามามาหาหม้อแปลง ก็คือสายไฟหนึ่งสายไฟมันจะเส้นเล็ก แล้วมันก็ทำให้ไฟมัน อย่างสวิตช์เนี่ย ถ้าเกิดกรณีสวิตช์ ไอเชื่อมต่อกันไม่ดีพอ มันก็จะทำให้ไฟมันเดินได้ไม่สะดวก นี่ แล้วก็ทำให้สวิตช์ร้อน ทำให้สวิตช์ละลาย แล้วจะแก้โดยวิธีไหน ก็คือ ก็จะต่อไฟลบลงโครง ไฟบวกจ่อที่หม้อแปลงเลย แล้วมันจะเหลือ ภาควงจรได ภาควงจรไดนี่คือ เราจะใช้ดีเลย์มาคุม ภาควงจรได ก็คือไฟบวกหรือไฟลบเนี่ย ของวงจรไดเนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายไฟเข้าไปวงจรได หรือไม่ วงจรไดทำงานไม่เต็มรูปแบบ มันก็จะทำให้เครื่องไม่ทำงาน นั่นแหละ และแค่นี้ คราวนี้ ไอ้ตัวนี้ จุดด้อยอีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ้ตัวนี้ เปรียบเทียบง่ายๆก็ เขาจะใช้ลวดเบอร์สิบแปด จับทบ แล้วก็พันรวบกันมา แล้วก็มารวมเป็นเฟสเดียว อ่า แล้วก็แตกออกมาสองซีก เพื่อที่จะมาขับทรานซิสเตอร์สองชุด ชุดละสิบตัว คือ ไอ้จุดตรงนี้ผมได้ดูแล้วว่า สายลวดเบอร์สิบแปดเนี่ย มันเล็ก แล้วสายไฟออกเนี่ย ดูดิ นี่สายไฟออกเส้นเล็กๆ เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบห้า เล็กมาก กับทรานซิสเตอร์ยี่สิบตัวเนี่ยมันไม่สมดุลมันไม่ balance กัน มันจะทำให้เครื่องมันร้อน แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือจากเครื่องร้อนแล้วยังไม่พอ ไฟแบตมันจะกระชากไฟแบตเราเพราะว่าทรานซิสเตอร์ ตั้งยี่สิบตัวมันจะกระชากไฟแบตเรามาก แล้วมันจะทำให้แบตเราไม่พอใช้พอแบตเราไม่พอใช้มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพ การทำงานของมันไม่เต็มร้อย นั่นแหละ มันก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิธีแก้ง่ายๆของตัวนี้ก็คือ หนึ่ง แก้สายไฟเข้าใหม่ทำสายสวิตช์ใหม่ แต่ตัวเนี้ย ใส่ไมล่าเข้ามาสองตัวผมมองดูว่าส่วนตัวผมนะ ไม่รู้ว่าท่านอื่นจะมีทัศนคติเหมือนกันกับผมหรือเปล่าแต่ผมเองผมก็ไม่ได้เก่งนะปูปูปลาปลานั่นนะ ก็ ส่วนตัวผมผมใส่แค่ตัวเดียว ผมไม่ใส่เยอะใส่เยอะไปเปลืองเปลืองเงินซื้อ มันไม่ได้ช่วยประสิทธิภาพอะไรมากมายหรอกตัวนี้ มันก็ทำหน้าที่เหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนคาปลานั่นแหละ คราวนี้ ไอ้ตัวนี้ selector ไอ้ตัวนี้เขาพันหม้อแปลงมาสี่ step นะแต่ใส่ selector ห้า step ดังนั้น step ที่ห้ากับ step ที่สี่นี่มันก็เป็นไฟระดับเดียวกัน นี่นะ ไอ้ส่วนพวกการจูนค่า R ค่าอะไรพวกนี้ มันก็ธรรมดาไม่มีอะไรมากมายแต่ส่วนตัวผมถ้าจะให้ผมแนะนำ ผมแนะนำว่าทรานซิสเตอร์ไม่จำเป็นต้องมากจนเกินไปแล้วก็นั่นแหละก็คือ ให้มันพอดีพองามอ่ะ ไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไป อย่างตัวที่ผมทำอ่ะ ผมทำผมไม่ทำเยอะนะ แปดตัวเก้าตัวแค่นั้นเอง แต่ถ้าจะทำเยอะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า หม้อแปลงเราเล่นลวดขนาดไหน ถ้าลวดเล็กๆอย่างเงี้ยไปใส่ยิ่งใส่ทรานซิสเตอร์เยอะๆมันก็เหมือนกันกับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเราอ่ะที่มันกินกระแสสูงๆแต่เราเอาสายไฟป้อนให้มันแค่เส้นเล็กๆอ่ะมันก็จะทำให้สายไฟมันร้อน ดีไม่ดีถึงขั้นละลายนั่นแหละ ดังนั้นไอ้ตัวหม้อแปลงเนี่ยมันก็จะพาเขาร้อนทรานซิสเตอร์ก็จะร้อนหม้อแปลงก็จะร้อน ปัญหาเยอะ การอัดมากเกินไป ไอ้ตัวนี้ผมมองดูแนวทางแล้วเดี๋ยวจะสอบถามทางเจ้าของเขา ว่าจะให้แก้ไขยังไงบ้างดี ว่าจะให้ทำตามที่แนวทางของเราหรือว่าจะเอาตามแนวทางของเขา ก็จะประมาณนี้ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชม